ฟอกก็จะมาทำสีทำไมไม่ออก
ก็นั่นน่ะดีอ๋อก็ ทำมาหลายครั้งแล้วเนาะเคยทำมาหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้ทำติดต่อกันทำปีละครั้งมั้งสีที่ไปฟอก
ผมลูกค้าย้อมดำมานะคะ สีที่ได้ตอนนี้กำลังฟอกสองกี่รอบคะพี่ต้อม
สองรอบใส่ล้างดำด้วย
ล้างดำด้วยนะจ๊ะ โอ้โห งานนี้สาหัสสากรรจ์เลยจ้ะ ทั้งลูกค้าทั้งช่าง สีก็ออกมาสวยนะคะ ลูกค้าต้องการสีสว่าง พยายามทำให้สวยที่สุดค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบค่ะ
เอา
โอเค เมื่อเราฟอกออกมาแล้วนะจ๊ะ
ยิ่งกว่าฮอลลีวูดอีก
เนื่องจากผมลูกค้าเป็นสีดำมานะจ๊ะ โอเค เราก็จะใส่สีที่สวยที่สุด เรามาดูกันนะ
วิ่ง พี่จุ๋มถ่ายย้อนแสงไปไหม
ไปมาเกือบสุดทางแล้ว เอสวยค่ะ
พูดถึงไม่อยากมา
กว่าตรงนี้ ตัวเลข
ต้องต่างคนต่างไป
ทุกชีวิตมีคุณค่า เราก็ไม่ประมาทกันดีกว่า อาจารย์ก็เอาให้แต่ละศูนย์นั้นปรับเป็น
สีเริ่มเข้มแล้วนะจ๊ะ เตรียมจะไปล้างแล้วค่ะ
โฮมสเตย์ แบบ
ฟึดฟัด
พิจารณา
ฮะ เงียบเนี่ย
อืม
ทำสีดำได้ง่ายมากบอกเขา
แต่ส่วนนักบวชนั้นก็จะต้อง
ท้าปุ๊บติดเลยเธอไม่ต้องกลัว
ตัว ไม่เกิด เราคิดว่า
สีสวยเลย
ไปหมดเท่านั้น เราก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไร ดียิ่ง
นี่ข้างด้านนู้นด้านนู้นด้วยจ้ะ
เราไม่ได้กังวลกังวลอะไรเมื่อเรา
เห็นทรงด้วยค่ะ
สิ่งที่ดี ไม่ต้องไปกังวล
โอ้ยตายแล้วสวยจัง
เขาจะทรมาน
อย่ากั้นหายใจค่ะลูกค้าค่ะ
ที่
เดี๋ยวยิ้มมันเห็นตีนกาแล้วต้อมก็ได้